ระบบกล้ามเนื้อเปรียบเสมือนกลไกที่ซับซ้อน ซึ่งทุกส่วนมีบทบาทสำคัญ เมื่อส่วนหนึ่งเสีย เดี๋ยวนะ นั่นคุณหาวเหรอ มันคงไม่ใช่ปฏิกิริยาตอบสนองต่อการเล่าของฉันนะ แต่ว่าฉันสามารถบอกคุณได้ แม้กระทั่งเรื่องง่ายๆ อย่างการหาว เป็นผลจากการทำงานร่วมกันของกล้ามเนื้อหลายส่วนบริเวณหน้าอก กระบังลม กล่องเสียงในลำคอ และเพดานปาก กล้ามเนื้อเป็นเนื้อเยื่ออ่อนที่ประกอบด้วยเส้นใยหลายชนิด คุณมีกล้ามเนื้อมากกว่า 600 มัดในร่างกาย และมันช่วยให้คุณเคลื่อนไหว รักษาท่าทาง หายใจ ย่อยอาหาร สนเข็ม ถ่ายเซลฟี่ด้วยโทรศัพท์ และอื่นๆ อีกมากมาย ได้เวลาดื่มกาแฟแล้ว และตอนนี้คุณต้องเอื้อมไปหยิบแก้วกาแฟ คุณต้องใช้กล้ามเนื้อหลายกลุ่มเลย เรามาดูว่ามันทำงานยังไงจากภายในกัน อันดับแรกมีกล้ามเนื้อที่แขนของคุณ อย่างไบเซป ข้อศอกต้องงอและไบเซปก็ช่วยได้ และยังมีตัวช่วยสำรองอีกด้วย ในกรณีของคุณคือกล้ามเนื้อไตรเซปที่หลังแขน พวกมันจะผ่อนคลายและยืดออกให้ศอกงอได้ เพื่อให้เกิดการเคลื่อนไหวที่ราบรื่น และควบคุมได้ คุณต้องใช้กล้ามเนื้อคงตัว ข้อหมุนที่หัวไหล่ของคุณสามารถช่วยได้ มันจะทำให้ข้อต่อของคุณมั่นคงและไม่โยกเยก เมื่อคุณเอื้อมไปหยิบแก้ว และยังไม่หมดแค่นี้ กล้ามเนื้อที่ปลายแขน ช่วยให้ไบเซปเกร็งข้อมือ เพื่อให้คุณเอื้อมไปถึงแก้วได้พอดี ในที่สุด คุณก็เอื้อมไปหยิบแก้วกาแฟมาดื่มได้แล้ว กล้ามเนื้อในร่างกายมี 3 ประเภท กล้ามเนื้อลาย กล้ามเนื้อเรียบ และกล้ามเนื้อหัวใจ กล้ามเนื้อลายติดกับกระดูกของคุณด้วยเส้นเอ็น มันเหมือนเชือกที่ทำจากเนื้อเยื่อเหนียวๆ กล้ามเนื้อลายมีหน้าที่รับผิดชอบการเคลื่อนไหวอย่างตั้งใจ เป็นกล้ามเนื้อประเภทเดียวที่คุณสามารถควบคุมได้ เพื่อกำหนดส่วนต่างๆของร่างกายให้เคลื่อนไหว ตัวอย่างเช่น เมื่อคุณเกร็งกล้ามเนื้อลาย คุณจะขยับแขนขาหรือวิ่งและยกน้ำหนักได้ กล้ามเนื้อประเภทนี้คิดเป็น 40-50% ของน้ำหนักตัวทั้งหมดของคุณ กล้ามเนื้อเรียบอยู่ในอวัยวะและระบบต่างๆทั่วร่างกายของคุณ พวกมันอยู่ตามผนังอวัยวะในระบบย่อยอาหาร ระบบหายใจ ระบบหัวใจและหลอดเลือด ระบบสืบพันธุ์ และอื่นๆ มันมีลักษณะเรียบ ไม่มีลาย มันก็เลยได้ชื่อว่ากล้ามเนื้อเรียบ คุณไม่สามารถควบคุมการเคลื่อนไหวของมันได้ เซลล์กล้ามเนื้อเรียบจะมีลักษณะกลมที่ตรงกลาง และเรียวที่ด้านข้าง พวกมันเชื่อมต่อกับเซลล์ข้างเคียงอื่นๆ และสร้างโครงร่างคล้ายตะข่าย ที่ช่วยให้มันหดตัวได้อย่างสอดประสานกัน ด้วยการเคลื่อนไหวที่ประสานกันนี้ กระบวนการสำคัญบางอย่างในร่างกายจึงทำงานได้อย่างราบรื่น ฉันกำลังพูดถึงกระบวนการต่างๆ เช่นการย่อยอาหาร การหายใจ และการไหลเวียนโลหิต มันจึงสำคัญมาก กล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยช่างเลือกมากหน่อย พวกมันอยู่ในหัวใจเท่านั้น และมนุษย์มีกล้ามเนื้อหัวใจเพียงชิ้นเดียว มันมีอีกชื่อหนึ่งว่าไมโอคาร์เดียม กล้ามเนื้อหัวใจมีลักษณะคล้ายกับกล้ามเนื้อลายมาก มันมีเส้นบางๆยาวขนานกัน แต่แตกต่างจากกล้ามเนื้อลาย กล้ามเนื้อชนิดนี้ควบคุมไม่ได้เลย ฉันหมายความว่ามันทำงานตลอดเวลา โดยที่คุณไม่ต้องพยายามเลย กล้ามเนื้อหนาของหัวใจจะบีบตัวเพื่อสูบฉีดเลือดออกไป แล้วคลายตัวเพื่อให้เลือดกลับเข้ามา หลังจากเดินทางไปทั่วร่างกายแล้ว ถ้ากล้ามเนื้อของคุณแข่งกันในโอลิมปิกกล้ามเนื้อ คุณจะเห็นเลยว่าใครเป็นแชมป์ รางวัลกล้ามเนื้อที่ใหญ่ที่สุดเป็นของกลูเทียส แม็กซิมัส เป็นกล้ามเนื้อยืดหลักของสะโพก มีหน้าที่พยุงลำตัวและควบคุมการเคลื่อนไหวของคุณ คุณจึงสามารถเดินขึ้นบันไดได้ กล้ามเนื้อที่เล็กที่สุดในร่างกายอยู่ในหูชั้นในของคุณ มันเชื่อมต่อกับแก้วหูและรักษาความมั่นคงให้กระดูกชิ้นที่เล็กที่สุด ซึ่งก็อยู่ในหูด้วย ส่วนรางวัลกล้ามเนื้อที่แข็งแรงที่สุด เป็นของแมสเซเตอร์ มันคือกล้ามเนื้อที่อยู่ในกรามของคุณ มันอาจจะดูเล็กนะ แต่มันสามารถสร้างแรงกัดได้มากถึง 200 ปอนด์บนฟันกรามของคุณล่ะ ในขณะที่กล้ามเนื้อที่บ้างานมากที่สุด คือกล้ามเนื้อหัวใจ ใช่แล้ว หัวใจของคุณเป็นทั้งกล้ามเนื้อและอวัยวะในเวลาเดียวกัน มันคืออวัยวะที่เป็นกล้ามเนื้อ และสูบฉีดเลือดได้ประมาณ 2,500 แกลลอนต่อวัน ลิ้นเป็นอีกอวัยวะหนึ่งที่ทำงานหนัก มันประกอบด้วยกลุ่มกล้ามเนื้อ และไม่มีเวลาหยุดพักแม้แต่นาทีเดียวเหมือนหัวใจ มันช่วยคุณกินอาหารและพูด กรองเชื้อโรค และแม้กระทั่งเมื่อคุณนอนหลับ มันก็ยังต้องส่งน้ำลายลงไปในคอ ความร้อนเกือบ 85% ที่เกิดขึ้นในร่างกายของคุณ เป็นผลมาจากการหดตัวของกล้ามเนื้อ เมื่อคุณรู้สึกหนาว กล้ามเนื้อจะหดตัวโดยอัตโนมัติ นี่เองที่ทำให้คุณตัวสั่นเวลาหนาว มันเป็นวิธีที่ร่างกายใช้กล้ามเนื้อเพื่อสร้างความร้อน และทำให้คุณอบอุ่น กล้ามเนื้อของคุณทำงานร่วมกันเพื่อสร้างการเคลื่อนไหวแบบต่างๆ พวกมันทำงานเป็นคู่ เมื่อมัดหนึ่งหดตัวลง คู่ของมันก็ยืดออก เหมือนคุณกำลังทำท่า bicep curl เมื่อคุณงอแขนขึ้นมา เพื่อให้ bicep หดตัว ไตรเซปที่อยู่ด้านตรงข้ามก็จะยืดตัวออก เมื่อคุณงอแขนที่ข้อศอก คุณกำลังหดกล้ามเนื้อบางส่วน เป็นการเคลื่อนไหวที่ลดมุมระหว่างสองส่วนของร่างกาย การยืดตรงข้ามกับการหด โดยจะเพิ่มมุมระหว่างสองส่วนของร่างกาย เหมือนตอนที่คุณยืดแขนออกหลังจากที่งอมัน การยืดเหยียดคือการที่คุณขยับส่วนต่างๆของร่างกายออกจากกลางลำตัว การกางแขนออกไปคือการยืดเหยียด เมื่อคุณหันศีรษะจากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่ง คุณกำลังหมุน การหดตัวคือการทำให้กล้ามเนื้อหดลงและกระชับขึ้น เมื่อกล้ามเนื้อหดตัว มันจะดึงกระดูกที่เกาะอยู่ ส่งผลให้มีการเคลื่อนไหว เมื่อคุณงอเข่า กล้ามเนื้อต้นขาจะหดตัวเพื่อให้ขาท่อนล่างเข้าใกล้ต้นขามากขึ้น และฉันชอบอันนี้มากที่สุด การผ่อนคลาย กล้ามเนื้อจะกลับสู่สภาวะพักตัวหลังจากการหดตัว ดูเหมือนว่าพวกมันจะทำได้ทุกอย่าง แต่กล้ามเนื้อดันไม่ได้ ดังนั้นแม้ว่าประตูจะบอกให้ดัน และคุณก็มั่นใจว่าคุณกำลังดันประตูอยู่ กล้ามเนื้อของคุณก็ยังดึงข้อศอกและไหล่สู้กับประตู กล้ามเนื้อมีพลังความยืดหยุ่นของความหนืด หมายความว่าพวกมันทำหน้าที่เหมือนส่วนผสมระหว่างของเหลว และวัสดุยืดหยุ่น เมื่อถูกยืดหรือบีบอัด เมื่อคุณดันหรือดึงกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อต้านทานการเปลี่ยนแปลงรูปร่างเหมือนของเหลวหนาๆ หรือเด้งกลับคืนสู่รูปร่างเดิมเหมือนหนังยางได้ วิธีที่กล้ามเนื้อตอบสนองต่อแรงนั้นขึ้นอยู่กับความเร็วของแรงที่เกิดขึ้น ถ้าคุณยืดหรือบีบกล้ามเนื้ออย่างรวดเร็ว กล้ามเนื้อจะแข็งกว่า เมื่อเทียบกับการยืดที่ช้ากว่า คุณมักจะเห็นสิ่งนี้ในกล้ามเนื้อที่ไม่ค่อยได้ใช้งาน คอร์เทกซ์สั่งการอยู่ในซีกหนึ่งของสมอง มีหน้าที่ควบคุมกล้ามเนื้อด้านตรงข้ามของร่างกาย ดังนั้นคอร์เทกซ์ด้านขวาจะควบคุมการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อด้านซ้าย และอีกด้านก็เช่นกัน เพื่อให้กล้ามเนื้อเคลื่อนไหวได้ สมองจะส่งสัญญาณผ่านไขสันหลัง และเข้าสู่ระบบประสาทส่วนปลาย ซึ่งเชื่อมต่อกับกล้ามเนื้อของคุณ เส้นทางการสื่อสารนี้ช่วยให้สมองของคุณควบคุม และประสานการเคลื่อนไหวทั่วร่างกาย เมื่อเป็นกิจกรรมที่ซับซ้อนมากขึ้น ซึ่งกล้ามเนื้อทั้งกลุ่มต้องทำงานหนัก เช่นการกระโดดชูตบาสเกตบอล ข้อความที่ส่งจากสมองจะซับซ้อนมากขึ้น สมองต้องเปิดการใช้ชุดคำสั่ง เพื่อกระตุ้นกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ และทำให้เกิดการเคลื่อนไหวที่ต้องการ ก่อนที่คุณจะจัดกระเป๋าแล้วไปออกกำลังกายในฟิตเนสอย่างบ้าคลั่ง ลองฟังนี้หน่อย กล้ามเนื้อพวกนี้ชอบการนอนมากกว่าคุณซะอีก เมื่อคุณเข้าสู่การนอนหลับลึก กล้ามเนื้อที่ทำงานหนักของคุณจะได้รับการผ่อนคลาย การไหลเวียนโลหิตของคุณจะดีขึ้น และฮอร์โมนที่ช่วยซ่อมแซมและฟื้นฟูเนื้อเยื่อก็เริ่มทำงาน ดังนั้นไม่ต้องเลิกไปฟิตเนส แต่อย่าลืมว่าการนอนหลับอย่างมีคุณภาพ คือสิ่งที่ช่วยให้กล้ามเนื้อของคุณฟื้นฟู และขยายตัวได้อย่างแท้จริง